ครับมาเดี๋ยวเริ่มถ่ายทำกันเลยครับมาพร้อมมามา
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวขอตัวกลับก่อนนะเออมีภารกิจเลี้ยงลูกเลี้ยงลูกไม่มีคนเลี้ยง
ใช้คำว่ามีภารกิจ
เออหัวรออยู่
จบปะเข้าใจเข้าใจ
ก็ได้ก็คือถ้าความรับผิดชอบเรามีแค่นี้ก็เชิญเลยได้
โอ้ยแค่งั้นนั่งอยู่ตรงนี้เลย
โทษโทษโทษไปเถอะไปเถอะไปเถอะลาทุกคนลาทุกคนก่อน
สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
เจอกันพี่เจอกันพี่เจอกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวไปส่งเดี๋ยวไปส่งได้ได้เวลาแล้ว
ยังยังยัง
สี่โมงนิดๆแล้วเนี่ย
แป๊บเดียวเรา
อีกชั่วโมงเดียวพี่
อดทนครับฮึบครับฮึบครับ
พอดีเพื่อนผมติดภารกิจนิดหน่อย
ห้า สี่ สาม สอง
โอเคครับคู่สุดท้ายน้องเฟย์น้องฟางครับเรามีเกมให้เล่นเห็นอยู่แล้วคร่าวๆเป็นอย่างนี้ครับมันจะเป็นเหมือนตัวต่อเลโก้วิธีการก็คือเอาตัวต่อนี้ทั้งหมดมาวางอยู่บนสิ่งนี้โดยที่อย่าให้มันล้มอ่ะคือถ้ามันล้มคลืนลงมาหรืออะไรแบบนี้จะถือว่าไม่ได้คำใบ้
ทำไมเมื่อกี้พี่น้ำได้คำใบ้เลยอ่ะ
มันเป็นเรื่องของอายุด้วยแหละ
เรื่องสังขารด้วยสังขาร
โอเคค่ะโอเคโอเค
อันเบอร์หนึ่งจะมีอยู่ทั้งหมดเจ็ดชิ้นเบอร์สองมีสิบชิ้นเบอร์สามมีสิบสองชิ้นพูดง่ายง่ายไปยาก
โอเค
คำใบ้ที่มากที่สุดก็จะมีสามคำใบ้โดยที่พี่กันจะไม่จับเวลาเลยอันแรกเชิญครับ
เบาๆนะเบาๆ
เออวางเลยวางเลยเก่งเก่งละเก่งละ
balance balance อีกฝั่งหนึ่ง balance อีกฝั่งหนึ่ง
เออนี่ไงนี่ไงเก่ง
เฮ้ยเฮ้ยฝั่งนู้นฝั่งนู้น
balance ละ balance ละ
ฝั่งนู้นไหนอะนั่นนั่นนั่นฝั่งนู้นฝั่งนู้นไปก่อนฝั่งนู้นได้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 
วางลงไปเออ
ที่ผมเล่นไม่ได้เพราะมือตอนนี้มือผมสั่นมากเลย
มือสั่นมือสั่นใกล้ห้าโมง
ผมสั่น
เอาสักสักแก้วสักแก้วไหมครับพี่น้ำ
ย้ำว่าหมายเลขหนึ่งคือง่ายสุดนะ
อะไรอ่ะ
เฟเฟเฟ
ได้อยู่ได้อยู่ได้
กั้นหายใจ
ได้ได้วางครับเลยกลางกลางมากกลางมากนี่กลางสุด
อย่าฟังเสียงพี่ออฟ
อันนี้ง่ายอันนี้ง่าย
วางเลยวางเลย
อาจจะล้มหรือเปล่าได้
หนึ่งคำใบ้ครับหมายเลขสองเริ่มครับไปครับ
ว้าย
อ๋อเทเทมาดูก่อน
ดูก่อน
วางแผนวางแผน
เออเออเริ่มเป็นแล้วเขาเริ่มได้แล้ว
โอ้
ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเอียงแล้ว
รายการแกก็เครียดเกินเส้นเลือดสมองน้องจะแตกอยู่แล้ว
ต่อยากอ่ะ
ดูยากไปได้
นี่รายการบันเทิงจริง
เขาไม่ได้
แล้วถ้าน้องไม่ยอมต่อจนถึงสามทุ่มเราจะดูน้องอย่างนี้เหรอคะเนี่ย
เรามาต่อวันพฤหัสหน้าครับเราก็จะได้ค่าตัวสองเทป
ฮะโอ๊ยอุ้ยต่อ
เอาเลยคุณพี่
เฮ้ยเฮ้ย
เฟย์อย่าเอามือบังกรรมการมองอยู่นะ
อันนั้นถือว่าหล่นแล้วนะ
ฟาวฟาว
โอเค
คำใบ้ที่สองไม่ได้ครับต่อไปอันที่สาม
แล้วเกมที่แบบต้องใช้สมาธิเยอะมาไว้เกมสุดท้าย
ใช่อันที่สามเริ่มครับไปครับสิบสองชิ้นครับอ่า
โอเค
อ่าอ่าโอเค
เฮ้ เฮ้
สมาธิสมาธิ
เอออยากไปสวนสยามเลยว่ะ
แล้วมันจะได้ปะอย่างงี้อย่างงี้
ได้ปะ
วางหนึ่งสองสามวางอย่าเพิ่งปล่อยหนึ่งสองสามปล่อยมือ
ไม่ได้
ใจเย็นๆเนาะใจเย็น
เกือบแล้วคำใบ้เดียวครับอ่าหนึ่งคำใบ้
ๆเล่นตั้งนานนะ
จริงๆเมื่อกี้นิดเดียวเอง
ใช่คำใบ้เดียวที่มีคือ
ฮะ
พี่ตูนบอดี้สแลมพี่ต้าพาราดอกพี่ป๊อตโมเดิร์นด็อกครับเป็นนักร้องทั้งหมดเลย
นักร้องรุ่นรุ่นใหญ่รุ่นแปดศูนย์เก้า
มีวง
พี่บุริน
พี่บุริน
พี่แพทวงเคลียร์
แพทวงเคลียร์
พี่ปั๊บเหรอปั๊บโปเตโต้
ปั๊บโปเตโต้
แบงค์วงแคส
แบงค์แคช
ดิมดิมแทททู
ดิมแทททูคัลเลอร์เพิ่งมีคอนเสิร์ตไปด้วย
ใช่
กำลังคิดว่าไม่ใช่นักร้อง
อาจจะเป็นนักแสดง
นักแสดง
นักแสดงเพราะว่าจาก
แล้วพวกทายนักร้องกันหมดเลย
ไปเยอะมากไม่พูดก่อน
อะไร
มันสมองเลย
เอาเหรอเหรออาจจะเป็นแบบว่านี่คือศิลปินที่เขาชื่นชอบหรือเปล่า
เพราะว่ากว่าจะได้เพลงนี้มาที่จะมาร้อง
คือยังไงที่มาของ
มันแบบสุดๆ หนูส่ง list ยาวมากประมาณห้าเพลงไป
ส่งห้าเพลงให้เขา
สมัยค่อนข้างใหม่นิดนึง
เขาบอกว่าเขาจะเอาเลือกมาเพลงเดียว
ใช่ยืนยันจะร้อง
ห้าเพลงที่เราส่งไปอ่ะ
ไม่เอาเลย
ไม่เอา
เขาส่งมาเพลงเดียวแล้วเราก็บอกว่าเฮ้ยช่วยช่วยคิดตัวเลือกหน่อยเขาบอกเขาร้องได้เพลงเดียวเพลงนี้เพลงเดียวเท่านั้น
อ่ะ
เรื่องคีย์เขาไม่ยอมให้เราเปลี่ยนด้วยเขาเลือกคีย์มาแล้ว แล้วก็บอกว่าเขาร้องได้คีย์นี้
คือเป็นคนดันทุลังด้วยพูดง่าย
ใช่แถมพี่ๆทีมงานโอมากพวกหนูมีการแบบบอกพี่ๆทีมงานบอกว่าอย่าไปว่าเขาอ้าว
ๆอันนี้คือเราเราโกรธใครโกรธเขาหรือโกรธทีมงาน
ไม่อยากร้องกลับได้เลยกลับได้เลย
เพลงที่บอกคือเพลง
คนไม่มีแฟนค่ะ
ของพี่เบิร์ดธงชัยครับเป็นเพลงที่นักร้องหลังกำแพงได้เลือกครับในเวอร์ชั่นของเฟย์ฟางและนักร้องหลังกำแพงคนนั้นแหละเอาปรบมา
โอเคครับมาซ้อมเพลงครับ
จะคอยให้ความรักจะดูแล
อันนี้คือ test เหรอ
ที่เธอทำให้ฉันไม่ต้องทน เป็นคนนี้
หลังกำแพงคนสุดท้ายของคืนนี้พร้อมแล้วจะเป็นใครที่มาเซอร์ไพรส์ช่วงหน้าห้ามพลาด